สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ส.เกษตรวันหยุดมารายงานสถานการณ์พิเศษนะครับในส่วนของ สถานการณ์ความตึงเครียดนะครับการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทางด้านกัมพูชานะครับเนื่องจาก ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามายัง บริเวณทางด้านประเทศไทยนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะโดนนะครับไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการยิง ส่งผลกระทบให้ลูกกระสุนปืนนะครับลูกระเบิดลงมาตกบริเวณทั้งโรงพยาบาลและก็ปั๊มน้ำมันทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากกับพี่น้องเกษตรพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับซึ่งเป็นพลเรือนไม่ใช่ทหารนะครับถือว่า เป็น ความโหดร้ายนะครับที่ทางสงครามจะไม่ค่อยทำกันนะครับไม่มีการกระทำกันโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นโรงพยาบาลนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ทางประเทศไทยนะครับกองทัพอากาศก็ได้ส่ง เอฟ สิบหก นะครับ เราส่ง เอฟ สิบหก ลงไปเพื่อที่จะ ป้องกันตัวเองนะครับโดยการหยุดในส่วนของ ปืนที่ทางเขมรนะครับเขายิงข้ามมาแล้วมาตกยังหมู่บ้านแล้วก็บริเวณ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนในประเทศไทยนะครับก็ ลักษณะการขึ้นไปยิงถล่มของ เอฟ สิบหก ซึ่งเป็น เรียกว่า เป็นอาวุธนะครับที่มีอานุภาพที่สุดนะครับในการรบนะครับก็คืออานุภาพทางด้านแสนยานุภาพทางด้านอากาศนะครับซึ่งทางเขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้เราได้ ทั้งนี้เมื่อวานนี้เรามีการส่งในส่วนของ เอฟ สิบหก ขึ้นไปสามรอบนะครับสามรอบตั้งแต่ช่วง สายๆนะครับแล้วก็ช่วงหัวค่ำอีกสามรอบแล้วก็วันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงรอบดึกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป้าหมายก็คือทำลายบริเวณในส่วนของที่เป็นที่ตั้งของปืนใหญ่ที่ยิงข้ามมายังฝั่งประเทศไทยนะครับซึ่งสามารถยิงได้ไกลประมาณ รัศมี สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสำหรับตัว เอฟ สิบหก นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเป็นแค่น้ำจิ้มเนื่องจากไทยนะครับแสนยานุภาพของไทยยังมีรุ่นล่าสุดนะครับรุ่นล่าสุดที่ซื้อเข้ามาตรงนี้เป็นภาพจาก ผลที่เกิดจากการใช้ เอฟ สิบหก โจมตีบริเวณคลังแสงอาวุธของทางด้าน ประเทศกัมพูชานะครับทำให้เกิดความเสียหายซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะว่าความเสียหายทางฝ่ายนู้นมากน้อยขนาดไหนแต่สำหรับในส่วนของไทยก็มีพลเรือนนะครับเสียชีวิตไป สิบ กว่ารายนะครับแล้วก็มีทหารอีก อัปเดตข้อมูลล่าสุดน่าจะประมาณหนึ่งราย แล้วก็ที่สำคัญก็มีการอพยพแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เมื่อวานนี้ที่เกิดบาดเจ็บก็คือเกิดจากเจ้าตัวนี้นะครับนี่นะครับ เจ้าตัวนี้ที่ยิงเข้ามาของ ทางด้านเขมรเนี่ยอาวุธที่เป็น อาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดของเขาก็คือตัวนี้นะครับยิงจากบนรถนะครับตรงนี้ น่าจะข้างๆลานมันนะครับยิงออกมา มาเป็นชุดเป็นชุดแล้วไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ผลจากการยิงก็คือตกลงมากระทบบริเวณทางด้าน โรงพยาบาลของประเทศไทยโรงเรียนและก็หมู่บ้านที่สำคัญเมื่อวานนี้ถ้าใครดูภาพนะครับตอนนี้สเกษตรวันหยุดไม่ขออนุญาตไม่ขออนุญาตนำมาแชร์นะครับก็คือ ที่ลูกระเบิดปืนใหญ่ตกลงไปยังเซเว่นนะครับของปั๊มน้ำมันปตท ที่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับทำให้เกิด มีผู้บาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากในบริเวณตรงนั้นนะครับ นี่คือจรวดที่เขายิงขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูแสนยานุภาพนะครับต้องบอกว่า <coughs> ขออภัยนะครับ ต้องบอกว่า เอฟ สิบหก ของไทยเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ ซึ่งตอนนี้นอกจาก เอฟ สิบหก แล้วเรามี แสนยานุภาพรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับก็เป็นเครื่อง ต่อสู้อากาศยานนะครับเครื่องบินนะครับที่ขับไล่ศัตรูก็คือเรียกว่ากริพเพนนะครับก่อนอื่นเรามาดูนิดนึงนะว่าในช่วงใน ในเวลานี้เนี่ยไทยมี เอฟ สิบหก กี่ลำนะครับเมื่อวานนี้ก็ออกไปหลายรอบเลยวันนี้อีกรอบนะครับแล้วก็น่าจะมีต่อเนื่อง เอฟ สิบหก เป็นเครื่อง จรวดนะครับที่ บินขึ้นไปแล้วก็บินด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็มีการวางระเบิดนะครับปล่อยทุ่นวางระเบิดค่อนข้างจะแม่นยำนะครับปัจจุบันไทยมี เอฟ สิบหก รุ่น เอ บี Block สิบห้า โอ ซี ยู สี่สิบห้า ลำนะครับ แล้วก็มีรุ่น เอ บี เอ ดี เอฟ สิบหก ลำ รวมทั้งหมดเรามีทั้งหมดห้าสิบเก้าลำนะครับห้าสิบเก้าลำในขณะที่ทางเขมรเนี่ย ไม่มีเลยนะครับก็คือมีแค่เครื่องบินสำหรับขนส่งไม่กี่ลำนะครับในส่วนของทางด้านเขมรเพราะฉะนั้นตัวแสนยานุภาพของไทยนี่ เรียกว่ากินขาดทางด้านกัมพูชานะครับและก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับยังมีรุ่นล่าสุดที่เราเตรียมจะ เอาออกมาใช้นะครับก็คือรุ่นล่าสุดที่เพิ่งซื้อมาเข้าประจำฝูงบินนะครับณเวลานี้รู้สึกจะมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดลำนะครับก็คือเครื่องบินรบรุ่นใหม่นะครับ Gripen อี เอส นะครับ ก็มีการเข้าบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีแสนยานุภาพใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก แต่น่าจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะ ทันสมัยกว่านะครับเป็นเครื่องที่ผลิตจากทางด้านสวีเดนตรงนี้ข้อมูลจาก The Standard ให้เห็นเปรียบเทียบกันระหว่าง เอฟ สิบหก กับ Gripen นะครับ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Block เจ็ดสิบ นี่นะครับแล้วก็ Gripen อี เอฟ นะครับ ก็สองประเทศก็คือจากอเมริกาอีกเครื่องหนึ่ง Gripen นี่จากสวีเดน ดูในส่วนของความเร็วนะครับแปดร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้า เอฟ สิบหก Gripen แปดร้อย พิสัยปฏิบัติการนะครับขออภัยพิสัยปฏิบัติการที่สามารถปฏิบัติการได้ก็คือบินไปกลับได้นะครับ แปดร้อยหกสิบกับแปดร้อยแล้วก็ความเร็วใกล้เคียงกัน ความเร็วเหนือเสียงเหนือเสียงนะครับมัค สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเป็น เอฟ สิบหก ส่วนของ Gripen นี่มัค มัคสองนะครับแล้วก็ของ Gripen น้ำหนักจะเบากว่านะครับถ้าน้ำหนักบินขึ้นสูงสุดนะครับน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่แปดร้อย แปดพัน กิโลกรัมแล้วก็มีระบบเรดาร์มีอาวุธสู่อาวุธอากาศสู่อากาศอาวุธอากาศสู่พื้นที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ แล้วก็ มีสมรรถนะใกล้เคียงกันแต่ในส่วนของที่สำคัญ Gripen นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางด้านกองทัพอากาศไทยเพิ่งที่จะซื้อเข้ามาบรรจุนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะครับ เอฟ สิบหก เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเจอ Gripen เข้าไปอีกนะครับ สำหรับเป้าหมายในการโจมตีของประเทศไทยจะไม่ใช่เป็นเหมือนที่ทางกัมพูชาหรือว่าเขมรเขาโจมตีเรานะครับเขาโจมตีมาทางด้านพื้นที่อ่อนไหวก็คือ พลเรือนแต่ว่าในส่วนของเรานี่คือเน้นไปทำลายบริเวณที่เป็นเอ่อ เป็น ค่ายทหารหรือว่าเป็นศูนย์บัญชาการกองทัพของเขาที่เขาใช้ถล่มไทยมานี่นะครับ ซึ่งก็ต้องจับตาดูว่ากริพเพนจะได้ออกงานไหมนะครับในช่วงรอบนี้แต่ถ้าดู เอฟ สิบหก เนี่ยก็คือถือว่าเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับย้ำว่า เอฟ สิบหก เป็นแค่น้ำจิ้มก็ต้องมาติดตามดูแล้วก็เอาใจช่วยในส่วนของ พี่น้องทหารหารไทยนะครับให้ สามารถที่จะสู้รบกับในส่วนของทางด้าน ผู้รุกรานนะครับก็คือจริงๆเมื่อวานนี้เขาเปิดฉีเปิดฉากยิงเราก่อนนะครับ เขาเปิดฉากยิงเราก่อนในส่วนของ F เมื่อวานนี้เขาเปิดฉากยิงเข้ามายังเราก่อนแล้วเราก็ตอบโต้นะครับโดยการใช้ เอฟ สิบหก ไปยังบริเวณฐานบัญชาการของเขานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เอาใจช่วยแล้วเมื่อวานนี้ก็มีข่าว fake news นะครับที่บอกว่าเขาสามารถที่จะ สอย เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เราได้แต่ก็คือไม่เป็นความจริงนะครับ ซึ่งล่าสุดกองทัพอากาศออกประกาศมาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็แจ้งเตือนขณะนี้ยังเกิดเหตุปะทะในพื้นที่ตามแนวชายแดนหลายพื้นที่นะครับขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรตามแนวปะทะชายแดนและขอความร่วมมืองดการเผยแพร่ภาพข้อมูลบุคลากรอาทิภาพเช่นภาพเสียงเวลาที่แสดงตำแหน่งเครื่องบินผ่านเครื่องบินวิ่งขึ้นภาพนักบินและเจ้าหน้าที่นะครับในการปฏิบัติการทหาร ซึ่งก็ในส่วนของไทยนี่ค่อนข้างจะได้รับความร่วมมือนะครับ เนื่องจากก็ไม่เห็นมีการถ่ายคลิปแล้วนำภาพไปลงอะไรแต่ ที่เห็นนะครับอย่างเช่นกรณีคลิปที่นำมาแชร์กับท่านผู้ชมตรงนี้ เป็นคลิปจากทางด้าน ฝั่งกัมพูชานะครับที่เผยแพร่คลิปออกมา ก็มีข้อความว่ากองทัพกัมพูชาของเราสามารถควบคุมการต่อสู้และยิงศัตรูกลับด้วยมือของพวกเขาทั้งหมดสิ่งสำคัญที่สุดคือปืนใหญ่สี่สิบฉีดพ่นเหมือนฝนครับ นี่คือที่เขายิงมานะครับ ซึ่งก็แน่นอนเมื่อวานนี้ไทยก็ตอบโต้ด้วยเจ้าตัว F สิบหก นะครับ ไทยตอบโต้ด้วย เจ้าตัว F สิบหก แล้วก็ ค่อนข้างจะตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับตรงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ทำลายความเสียหายให้กับในส่วนของกองทัพ ทางด้านเขมรเป็นจำนวนมากซึ่งยังไม่ทราบนะครับว่าความเสียหายมากน้อยขนาดไหนเพราะว่ายังไม่มีการรายงานแต่ว่าเราต้องจับตาดู เพราะถ้าดูจากในส่วนที่กิฟเพนนะครับไปทิ้ง ระเบิดลงนะขออภัยนะ F สิบหก ไปวางลงเนี่ย ค่อนข้างจะตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับในช่วงนี้ก็เอาใจช่วยให้กับพี่น้องที่อยู่ขอ บริเวณชายแดนนะครับแถวประเทศกัมพูชา ชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่ ต้องอ คอย หลบภัยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ มีการอพยพเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับช่วงนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับ ในเรื่องของ การสู้รบกันค่อนข้างจะเยอะนะครับย้ำว่าเขาลุกรานเราก่อนนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องขอความขอแสดงความเสียใจกับทหารไทยท่านหนึ่งนะครับที่เมื่อวานนี้ก็พลีชีพนะครับเพื่อชาติไปท่านหนึ่งก็เมื่อวานนี้ทหารไทยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ แล้วก็สถานการณ์ในช่วงนี้ก็ยังถือว่า ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับยังไม่คลี่คลายแล้วก็จับตาดูนะครับว่าไทยจะปล่อยเจ้าตัวนี้ออกไปเมื่อไหร่นะครับกิฟเพนนะครับ ตัว F สิบหก เป็นแค่น้ำจิ้มเดี๋ยวเราปล่อยกิฟเพนออกไป ก็ อาจจะมีอานุภาพนะครับก็ถือว่าเป็นแสนยานุภาพอันนึงของไทยนะครับ ที่น่าจะ ทำให้ศัตรู ยกธงขาวได้เดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาจะ มาเจรจาเราเมื่อไหร่นะครับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดช่วงนี้ก็เป็นเรื่องรายงานพิเศษนะครับในเรื่องของการสู้รบระหว่างไทยกับ เขมรหรือว่ากัมพูชา เนี่ยนะครับถ้าเป็นภาพปั๊มน้ำมันตรงนี้ข้อมูลจากเพจโหนกระแสนะครับก็จะเห็น ผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่เขายิงมาตรงนี้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนหลายรายนะครับยิงลงมายง ตรงเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับในปั๊มปตท.ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับก็เป็นวิถีที่เขายิงลงมา แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นความเสียหายบ้านเรือนที่เป็นของราษฎรนะครับที่อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ก็โดนนี่คือกระสุนปืนใหญ่นะครับลงมายังบ้านก็ ทำให้เกิดความเสียหายถ้ามีคนอยู่ในบ้านก็อาจจะถึงแก่ความตายนะครับถึงแก่ชีวิตแล้วก็ไทยก็มีการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับก็ อพยพพี่น้องชายแดนนะครับที่อยู่โซนชายแดนในรัศมีสี่สิบกิโลเมตร ที่เป็นวิถีของเจ้ากระสุนปืนใหญ่ที่เขายิงออกมาเมื่อกี้ที่สำคัญเขายิงแบบ ไม่สนอะไรนะครับยิงมาแบบไม่มีทิศทางครับ ยิงแบบสุ่มอย่างเดียว แล้วก็การแถลงล่าสุดของทางโฆษกกองทัพบกไทยก็แถลงออกมาว่า ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามเป้าที่วางไว้เมื่อวานนี้เราไม่ได้ เป็นการเราใช้ เอฟ สิบหก ตอบโต้นะครับเนื่องจากว่าเขายิงมาแล้วก็โดนราษฎรโดนพลเมือง โดนพลเรือนไทยนะครับมี ความเสียหายเกิดขึ้นเราก็ใช้วิธีหยุดยั้งเขาโดยการใช้ เอฟ สิบหก นี่ครับ เอฟ สิบหก ในการปล่อย อาวุธนะครับลงไปทำลายโดยเฉพาะเจ้าปืนที่ยิงมาเมื่อกี้นี่นะครับก็ค่อนข้างจะแม่นยำ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง กองทัพอากาศไทยเข้ามาร่วมสนับสนุนแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับรอดูว่าไทยจะปล่อยเจ้ากริพเพนออกไปแสดงแสนยานุภาพอีกเมื่อไหร่อีกไหมนะครับต่อจาก เอฟ สิบหก แล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้ เอฟ สิบหก ก็ ยังมีการวิ่งบินขึ้นไปทำภารกิจนะครับบินไปกับโคราชแล้วก็ไปยังชายแดนแล้วก็เข้าไปวาง ส่ง สารด่วนนะครับก็คือระเบิดเนี่ยไปยังฐานทัพของ ทางด้านเขมรนะครับประมาณยี่สิบนาทีไปกลับนี่นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ทางเขมรหรือว่ากัมพูชาก็ออกข่าวลือข่าวปลอมนะครับว่า มีการสอย เอฟ สิบหก ของไทยร่วงซึ่ง ทางด้าน กองทัพบกก็ออกมายืนยันนะครับว่าเป็นข่าวลวงนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากเพจโหนกระแสนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นการส่งไข่นะครับเป็น เขาเรียกว่าส่งไข่ให้กับกัมพูชารอบที่สองรอบที่สามแล้วเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้เช้าตรู่อีกเป็นรอบที่สี่ แล้วก็ต้องจับตาดูนะครับจับตาดูว่า มี มีโอกาสที่จะเอากิฟเพนออกไปไหมนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในส่วนของกิฟเพนนะครับ แล้วก็เอาใจช่วยในส่วนของ พี่น้องทหารหารครับที่อยู่แนวหน้า แล้วก็ที่สำคัญพี่น้อง ที่อยู่ชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษหรือว่าอุบลราชธานีนะครับที่ต้อง อพยพในช่วงนี้ เพื่อให้หนีรัศมีของ ปืนใหญ่ที่เขายิงออกมานี่นะครับเมื่อวานนี้ ยิงออกมาแล้วก็ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งน่านยังน้ำท่วมเยอะอยู่นะครับมีวิกฤตอยู่ ก็ถือว่า ชาวไทยช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับแล้วก็มีการรับบริจาคโลหิตนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่สามารถบริจาคโลหิตได้ก็ไปบริจาคเป็นการเตรียมเพื่อความพร้อมนะครับในยามนี้ ก็คนไทยก็อาจจะต้องช่วยกันนะครับในช่วงนี้ที่สำคัญก็คือให้กำลังใจทุกคนนะครับในการที่จะต่อสู้ กับศัตรูนะครับก็ต้องเรียกว่าเขาเป็นผู้รุกรานเราก่อนเมื่อวานนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันปฏิบัติการของเราก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับไม่มีการผีผามแล้วก็มีการปล่อยข่าวออกมาก่อนแล้วก็ที่สำคัญรอลุ้นนะครับวันนี้จะมีปล่อยเจ้าตัวกิฟเพนตัวนี้ออกไปไหมนะครับ เอฟ สิบหก นี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอเจ้ากิฟเพนกิฟเพนณปัจจุบันเราบรรจุไว้ในฝูงบินถ้าไม่มีข้อมูลถ้าข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนน่าจะประมาณสิบเอ็ดลำนะครับ ประมาณสิบเอ็ดลำรุ่นล่าสุดที่เราเพิ่งซื้อเข้ามา แล้วก็ในวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมา เอฟ สิบหก ก็บินออกไปทำงานมาแล้วรอบหนึ่ง ก็ต้องติดตามดูสถานการณ์ขอบคุณข้อมูลจากเพจโหนกระแสนะครับแล้วก็ข้อมูลจาก Standard The Standard ตรงนี้เปรียบเทียบให้เห็นแสนยานุภาพของเจ้า เอฟ สิบหก กับกิฟเพน เอฟ สิบหก นี่เราบรรจุเข้ามาในฝูงบินในประเทศไทยกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับส่วนเจ้ากิฟเพนนี่ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่เพิ่ง มีการนำเข้ามาเพื่อเพิ่มแสนยานุภาพทางทหารโดยเฉพาะกองทัพอากาศย้ำว่าทุกวันนี้การสู้รบกันก็คือ ชาติไหนนะครับที่มีกองทัพอากาศที่เข้มแข็งโดยเฉพาะมีฝูงบินที่ทันสมัยซึ่งไทยกับกัมพูชานี่เทียบกันไม่ติดนะครับของเขาของเขาไม่มีนะครับแต่ว่าของไทยนี่ ค่อนข้างจะ ทันสมัยกว่าเยอะเราไปไกลกว่าเขาเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญให้ดูตรงนี้อีกทีนี่คือเป็นปืนใหญ่ที่ยิงมานะครับ เมื่อวานนี้ในช่วงที่เขาเปิดตัวนี้ยิงโชว์มา มีการยิงเข้ามานี่นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางด้านนี้ตรงนี้นะครับน่าจะเป็น ภาษาเขมรภาษากัมพูชานะเนี่ยเครื่องที่เขายิงไทยเมื่อวานนี้ที่เขาเปิดมานะครับตัวนี้ ที่เป็นเครื่องที่ทำให้เกิดความเสียหายกับโรงพยาบาลโรงเรียนและก็บ้านเรือนราษฎรที่สำคัญ ก็คือตรงปั๊มน้ำมันนะครับ ที่เมื่อวานนี้ถ้าใครดูภาพก็เป็นภาพที่น่าสลดใจนะครับก็มีลูกกระสุนนะครับลงไปลูกหนึ่งหล่นไปยังกลางหลังคาเซเว่น ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วก็เกิดการระเบิด ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากในบริเวณโซนตรงปั๊มน้ำมันตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก ถือว่าเป็น จะเรียกว่าเป็นอาชญากรสงครามก็ได้นะครับโดยเฉพาะยิงเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วยซึ่งทาง สงครามเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแม้แต่สงครามที่โหดร้าย ก็จะไม่มีการยิงเข้ามายัง โรงพยาบาลนะครับที่สำคัญถ้าดูเขายิงตรงนี้คือเหมือนกับไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับไม่มีทิศทางที่แน่นอน ยิงไปมั่วไปหมดนะครับแล้วตกยังอาคารบ้านเรือนเป็นจุดที่หวั่นไหวแล้ว เนี่ยครับเมื่อวานนี้เจ้า F สิบหก ไทยก็ไปหย่อนตัวนี้ครับหย่อนตัวเครื่องยิงพวกเนี้ย ก็ได้รับผลตามที่เขายิงออกมานะครับก็คือก็ราบเป็นหน้ากองเหมือนกันในส่วนของ ทางด้านนี้นะครับก็เป็นข้อมูล ที่มาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับแสดงให้เห็นสัญญาสัญญานุภาพแล้วก็ขอไว้อาลัยให้กับในส่วนของผู้สูญเสียนะครับที่เกิดจากสงครามการปะทะกันระหว่าง ไทยกับเขมรในครั้งนี้แล้วก็ ขอให้ ทุกท่านปลอดภัยนะครับเอาใจช่วยนะครับแล้วก็มีพี่ก้องห้วยไร่ก็มีบริจาคมอบเงินหนึ่งแสนหนึ่งล้านบาทนะครับทำโรงทาน ผู้อพยพด้วยนะครับก็เรียกว่าน้ำใจงามมากนะครับก้องห้วยไร่นะครับศิลปินที่เป็นขวัญใจของชาวไทย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็แหวกเรื่องมานิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่เป็น ข่าวที่หลายๆท่านให้ความสนใจนะครับแล้วก็เอาใจช่วย ทหารหารไทย แล้วก็เอาใจช่วยในส่วนของ พี่น้อง ที่อยู่ตามโซนชายแดนนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูสถานการณ์อาจจะมีรายงานเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้นอกจากการพยากรณ์อากาศแล้วก็การคาดการณ์ลักษณะมันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากเพจโหนกระแสนะครับ The Standard แล้วก็อีกหลายๆเพจที่ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ